อะไรบ้างนะครับ ที่นี่คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงได้เคยมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เนี่ยข้าวแกงบ้านสวน มีขนมเยอะแยะมากมาย เดินมาก็เจอขนมก่อนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาส่องขนมก่อน ผลมงผลไม้ ที่นี่คืออำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อันนี้วังน้อยค่ะ
วังน้อยใช่ไหม
สมัครพุทธจ้ะจังหวัดอยุธยา
อะไรนะครับ
อำเภอวังน้อยตำบลสมัครพุทธ
ตำบลอะไรนะครับ
จังหวัด ตำบลสมัครพุทธ
มะขาม
ตำบลสมัครพุทธ
อ่า
สมัครพุทธจังหวัดอยุธยา
ตำอำเภอวังน้อย เมื่อกี้ฟังตำบลไม่ชัดนะครับ แต่เป็นอำเภอวังน้อย เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า ข้าวแกงบ้านสวนก็จะมีข้างในก็จะมีเค้กบ้านสวน เวลาใครมาที่นี่ก็เขาจะไปชิมเค้กบ้านสวนกันนะครับ เพราะว่าเขาให้ชิมฟรีแบบเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่อั้นจริงๆเนี่ยหลาย ๆ ท่านก็จะแวะมาชิมเค้กบ้านสวนที่นี่นะครับ เดี๋ยวดัมมี่จะพาเข้าไปดูด้านในก่อนนะ แต่ดัมมี่อาจจะไม่ได้ชิมนะครับ เพราะว่าอิ่มมากเมื่อกี้กินขนมมากินเบเกอรี่มาแล้ว เนี่ยเข้ามามาทางนี้นะครับ นี่ที่ราคาอยู่นี่นะครับ เนยสดสี่สิบกาแฟใบเตยธัญพืช หน้าต่างๆนะครับ ส้มสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตฝอยทองสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้ชิมกันตรงนี้ แต่วันนี้เขาตั้งหรือยังอ่ะโอ้ยวันนี้เขายังไม่ตั้งไม่ได้ตั้งให้ชิมนะครับปกติจะมีตั้งชิมอยู่ที่โต๊ะนี้นะครับ เนี่ยครับ ชิมฟรี
มีแค่สามเองนะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งให้ชิมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังเช้าอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกกันดีกว่า นี่ครับกล้องอาจจะเวียนหัวนิดนึง
อันนี้ป้าป้าปิด
ดังนั้นก็ เปรมระพี ใช่ค่ะ เจริญธนพัฒน์ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็ใส่แมสกันด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ จะได้ไม่กระจายโรคนะครับ
ค่ะ
จะได้ป้องกันตัวเองจากโควิด
ได้ค่ะ
ร้านกระหล่ำก็อยู่ฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
สิบเก้าด้วยนะครับ
เธอไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
ค่ะ
เธอคนกระหล่ำนู้นนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ว่าที่มหาเศรษฐีของเมืองไทยนะครับ
โย่
โอ้ผลไม้เยอะมาก
เอาแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้เราอยู่บ้านสวนนะครับ
ครับ
เราจะมาหาอะไรทานกัน
อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อุ๊ยกะละแม
ไม่กินถ้าปลาหมึกมันก็ซื้อปลาหมึกตรงนู้นอ่ะ
กันมา
กะละแม
นี่ไปกินสบาย
ของกินเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นอาคารใหม่อยู่อยู่ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะเชื่อมต่อจากอาคารแรกมาหน่อยเดียวเองนะครับ เดี๋ยวพาชมก่อนแล้วกันนะ คุณน่าสนใจ อ่าเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ พี่นาย พี่นาย พอดีพี่เขาแป๊บหนึ่งนะครับ พี่นายโทรศัพท์พี่นายโทรเข้าผม นี่โอเค
เดี๋ยวพี่จะไปร้องเพลงตรงนั้นนะคะ
ใช้ได้ไหมครับ
ได้มาก
เมื่อกี้โทรศัพท์ใช้ได้ยังครับ
ยังค่ะ
เขาบอกว่าไงอะครับ
อ๋อเขากำลังปรับไอ้ระบบให้พี่จ่ายรายเดือนสามร้อยสามร้อยเก้าเก้าแล้วมันจะได้เพิ่มเน็ตให้
อ๋อเน็ตมันหมดแน่เลยอะ
เออ
สัญญาณเน็ตหมดนะครับ
เข้าห้องน้ำกินข้าวเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวรอแถวนี้นะครับ
เออพี่นายเขาจะไปร้องเพลงตรงนั้นพี่รอ
โอเคครับ เดี๋ยวจะไปเดินชมก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรน่ารับประทานบ้างนะครับ แถวนี้ ขนมจีน ขนมจีนที่ไม่มีขายในประเทศจีนนะครับ ข้าวมันไก่ ข้าวต้มนะครับ กับข้าวนะครับจานละสามสิบอ๋อข้าวราดแกงข้าวราดแกง คนเยอะมาก อันนี้เรามาเจอแบบ
รออยู่แล้ว
เออเป็นดาราที่มาจากฮ่องกงนะครับ น้องพีชเซียวหยง
ทันไหม
จ้ะ
นั่งสบายไหมพี่
โอเค ดีดีมากเลย ของกินเยอะมากแล้วก็มาชมกันก่อน อุ้ยเค้กบ้านสวนด้านนี้ก็มีนะครับ อันนี้เขาทำหมูทุบนะครับ หมูทุบ ทุบกันเห็นๆนะครับ เดี๋ยวต้องแนะนำพี่ๆเขามาซื้อหมูทุบด้านนี้นะครับ เพราะว่าเขาหาหมูทุบกันอยู่นะครับ กุยช่าย ของกินเยอะจริงๆ เดินไม่หมดนะครับ มันมีเยอะมาก ใครแวะมาที่วังน้อยนะครับ แวะมาที่บ้านสวนนะครับ เมื่อกี้ฟังชื่อตำบลไม่ชัดนะครับ อำเภอบ้านสวน ปลาสลิด ที่เป็นของแห้ง มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ มีคนร้องเพลง ของกินเยอะจริงๆ โอ้ ส้มตำ ก๋วยจั๊บก็มี กระเพาะปลา ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวรอพี่เขาออกมานะครับ แล้วเดี๋ยว Dummy จะไปหาอะไรกินกัน โอเคนะครับ Dummy ขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ